แม่แตงโมเผยจุดเริ่มต้นที่ได้รู้จักนายช้างลั่นเหมือนการเชื่อมจิต วันนี้ วันที่ สิบเอ็ด มกราคม เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีนางพนิดาศิรยุทธโยธินหรือแม่แตงโม ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลับจบรายการโหนกระแสว่า เรื่องเงินที่นายชัยวัฒน์โลมากุล อดีตที่ปรึกษากฎหมายคดีแตงโมได้มีการยักยอกเงินของคุณแม่ที่ นายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือ ปอ และนายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์หรือ โรเบิร์ต ให้มาสองแสนแต่นายชัยวัฒน์ได้นำมาให้แม่เพียงแค่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้น จาก สองแสน บาท ซึ่งวันนี้นายชัยวัฒน์ก็ได้มีการขอโทษกับเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้น ทำให้แม่ไม่ติดใจเรื่องดังกล่าว ส่วนเงินที่เหลือนายชัยวัฒน์ยืนยันว่าจะเอามาคืนแม่ หลังกลับจากต่างประเทศ ซึ่งขณะนี้ยังไม่สามารถระบุเวลาที่แน่ชัดได้ ในส่วนเรื่องประเด็นความสัมพันธ์กับนายช้าง ตนยืนยันว่าสถานะเป็นเพียงแค่ลูกจ้างและนายจ้างเท่านั้น โดยรู้จักกันผ่านแอปพลิเคชันร้องเพลงชื่อดัง ก่อนที่นายช้างจะนั่งเรือไปกลางเจ้าพระยายื่นมือไปในน้ำอธิษฐานให้แตงโม หลังจากนั้นเกิดปาฏิหาริย์ไลน์ของแม่และช้างเด้งเข้ามาที่เครื่องเหมือนการเชื่อมจิต ทำให้แม่ได้คุยกับนายช้างและจ้างมาเป็นคนขับรถโดยให้ค่าจ้างเดือนละ สองหมื่น บาท ทำงานมานานกว่าหนึ่งปีคอยดูแลทุกอย่างจึงพัฒนาให้มาเป็นเลขาส่วนตัว ประเด็นที่มีภาพหลุดออกมาที่นายช้างหอมแก้มคุณแม่นั้น ยอมรับว่าเกิดขึ้นจริง แต่นายช้างบอกว่าอยู่ในอาการมึนเมาสุรา ซึ่งแม่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรอยู่แล้ว เพราะคุณแม่ซึมซับวัฒนธรรมจากชาวต่างชาติมาเยอะ ซึ่งภาพดังกล่าวคุณแม่ก็รู้ตัวแล้วว่าใครเป็นคนปล่อย โดยหลังจากนี้จะให้ทีมกฎหมายเข้าดำเนินคดี ยืนยันว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาว ส่วนตัวนายช้างตอนนี้ไปพักรักษาตัวที่ต่างจังหวัดและจะกลับมาทำงานให้คุณแม่อีกครั้งในวันที่ สิบแปด มกราคมที่จะถึงด้านนายเดชาทนายความเปิดเผยว่าสัญญาเก่าระหว่างคุณแม่และนายชัยวัฒน์ที่ต้องแบ่งเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นโมฆะ ซึ่งเรื่องเงินโบนัส สองแสน บาท ได้คุยกับปอแล้ว พบว่ามีข้อมูลตรงกับที่แม่พูดเอาไว้ ซึ่งนายเอ็มให้แม่มาเพียง ห้าหมื่น บาท และยักยอกเอาไว้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งแม่ก็ได้แจ้งความไว้แล้วส่วนเรื่องคดีความนั้นตนได้เข้ามาเป็นทีมกฎหมายแล้ว หลังจากนี้จะขอคัดเอกสารและเริ่มต้นกระบวนการใหม่